รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
โอ้โห นี่คือการปลูกพืชแบบผสมผสาน และนี่คือสิ่งที่เราเห็น โอ้ยมันตื่นตาตื่นใจหลากหลายพืชเหลือเกิน ครับท่านผู้ชมครับ ลุงชัยใส่ใจเกษตรกับรายการเซียนเกษตรวันนี้มาทักทายท่านในแปลงปลูกพืชแบบผสมผสาน มีหลากหลายเรื่องราวที่เราจะพาไปพบกับ เจ้าของแปลงปลูก เขามีเทคนิคมีวิธีการเริ่มต้นตั้งแต่เตรียมดินเพาะต้นกล้า ความหลากหลายของพืชที่เขาใส่ไว้ในแปลงปลูกเขาตรงนี้ต้องบอกว่าน่าสนใจทีเดียวเป็นแฟนรายการที่ดูรายการเซียนเกษตร แล้วเขาบอกว่าเขาหัวไวแล้วใจกล้าโทรเข้าสู่รายการ หยิบเอาปุ๋ยอินทรีย์ตราปลามังกรมาด้วยความไม่ลังเลขับรถไปเองเลยครับถึงโรงงาน บริษัทปุ๋ยอินทรีย์เกษตรไทย เรื่องราวตรงนี้เป็นอย่างไรผมว่าไปติดตามพูดคุยแล้วก็สัมผัสเรื่องจริงๆเดี๋ยวก็จะพาไปดูว่า ต้นอะไรบ้างที่เขาปลูกเอาไว้แต่ขั้นตอนตั้งแต่กระบวนการเริ่มต้นเตรียมดินอย่างไร ลงแปลงอย่างไรระบบน้ำทำอะไรบ้าง น่าสนใจน่าติดตามพลาดไม่ได้อย่าลืมนะครับท่านชมรายการเซียนเกษตรท่านต้องชมให้จบแล้วท่านจะพบกับเรื่องจริงพร้อมแล้วเราไปพบกันครับ อ้าว พี่เอกพงศ์อยู่เนี่ยอ้าวโอ้ยสวัสดีสวัสดีโอ้โหมาตามหาเห็นทางนู้นมาจากบ้านเขาบอกว่าพี่มาทำอะไรอยู่ตรงนี้เนี่ย
ครับผมสวัสดีครับ ครับ มาซ่อมหัวน้ำหยดครับ
อันนี้คือระบบน้ำหยด
ครับผม
โอ้โหนี่วางทั้งแปลงเลยเหรอเนี่ย
ทั้งแปลงเลยครับ
โอ้โหท่านผู้ชมครับ นี่ไง คนที่ชื่อเอกพงศ์สุขีวงศ์ เขาเรียกว่าแฟนคลับตัวจริงเลยดูรายการเซียนเกษตร แล้วก็โทรเข้าไปเอาปุ๋ยอินทรีย์ปลามังกรมา เดี๋ยวต้องมาตามดูว่าเขามาทำอะไร ยังไม่ได้เห็นมีต้นอะไรเยอะแยะมากมาย เห็นมันมีแต่ต้นเล็กๆ อันนี้ต้นอะไรครับเนี่ย
พุทราจัมโบ้ครับ
พุทราจัมโบ้ อันนู่นไม่ใช่นี่นี่ก็ไม่ใช่
มะม่วง ครับมะม่วง
อันนี้อะไรอ่ะ
มะม่วง
อ๋อนี่พุทรานี่มะม่วง
แก้ว ครับ
เอ้าแล้วจะอยู่ด้วยกันได้เลยเนี่ย
ได้ครับ
มันเป็นไงครับ
เป็นพืชอันนี้พืชหลักครับ อันนี้เป็นพืชเสริม
อ๋อมะม่วงนี่เป็นพืชหลัก
ครับ
ไอ้เจ้านี่มันจะโตก่อน
ตัวก่อนได้
ออกลูกก่อน
ผลผลิตก่อนครับ
โอ้เก็บเอาตังก่อนว่างั้นเถอะ
ใช่ครับ
โอ้โหขนาดนี้เลย
ครับ
ถามนิดนึง ได้ข่าวว่าดูรายการเซียนเกษตร
ครับ
คิดยังไงครับไปดูรายการเซียนเกษตรตอนนั้น หรือว่าเปิดไปเรื่อยๆไปเจอเอาเข้า
ก็ เปิดไปเรื่อยๆไปเจอ รายการเกษตรผมชอบอยู่แล้วครับชอบการเกษตร
อ๋อ แล้วดูแล้วตอนนั้นคิดอะไรครับ เห็นรายการ
ก็เห็นเมล็ดปุ๋ยมันออกสีดำๆก็คิดว่าคงจะไม่มีดินนะก็ลองเอามาใช้
นะ
โทรไปที่รายการเลยทางบริษัท
ดูแล้วตัดสินใจโทรเข้าไป
ครับ
แล้วไปยังไงครับไปเอาปุ๋ยเองหรือให้เขามาส่ง
ไปเข้าไปที่โรงงานเองเลยครับ
ไปที่โรงงานเอง
ครับ
ไปเห็นอะไรบ้างครับที่นู่น
ไปเห็นกองวัสดุวัตถุดิบ
นะ
เต็มไปหมดครับ
ตั้งแต่เป็นเกษตรกรมากี่ปีแล้วครับ
ผมทำมาตก30 ปีครับ
30 ปีถามจริงๆตั้งแต่ซื้อปุ๋ยใช้เคยไปดูโรงผลิตปุ๋ยเคยเห็นวัตถุดิบบ้างไหมครับ
ไม่เคยเลยครับ
30 ปีเนี่ยนะ
ครับ
แล้วซื้อยังไง
ซื้อจากร้านอย่างเดียวเลยแล้วก็มาขายตามบ้านปุ๊บปุ๋ยอินทรีย์เงี้ย
มีคนมาแนะนำก็ซื้อ
ก็เป็นดินเยอะส่วนใหญ่จะเป็นดินคลุกกับ ฉีดด้วยยูเรีย
นั่นไง
พอมาใส่ก็งามได้วันสองวัน
ที่เหลือก็
ที่เหลือก็เป็นดินเหมือนเดิม
โอ้โหอันนี้หรือเปล่าที่เกษตรกรเขาบอกถ้าปุ๋ยอินทรีย์แล้วเฮ้ยไม่เอาขี้เกียจเอาดินไปใส่ดิน
ใช่ใช่ใช่มันหนัก
นี่คือคำพูดนี้เลย
ใช่
แล้วปุ๋ยอินทรีย์ปลามังกรเป็นไงครับ
ไม่ใช่ดินครับ
ยืนยันชัดเจน
ใช่
อันนี้ไม่ใช่พูดมาเอาใจ
ไม่ใช่ไม่ใช่พูด
ลุงชัยนะ ไม่เกี่ยวเนาะเราเคยรู้จักกันไหมครับเนี่ย
ครับ ไม่รู้จักครับ วันนี้วันแรกเพิ่งรู้จัก
เจอกันเนาะโอ้ดีใจจังผมก็ดีใจอยากให้พี่น้องที่ชมรายการนะครับตัดสินใจ
ครับ
แล้วรีบลองปรับปรุงเปลี่ยนแปลงสิ่งดีๆที่เราคิดว่าวันนี้เราน่าจะ พบกับสิ่งดีๆได้แล้วล่ะเพราะ สภาพของดิน ที่เกษตรกรเขาพูดว่ามันเป็นครับ
แน่น
อดีต
แน่นครับ
แน่น
แน่น
นะพอมารู้จักปุ๋ยอินทรีย์ปลามังกร เราคาดหมายอะไรอย่างตอนเนี้ยปลูกใหม่ๆถามจริงๆ พิสูจน์อะไรกับมันได้บ้างเนี่ย
ก็พิสูจน์ได้จากเพาะกล้าเลยครับ
ตั้งแต่เพาะกล้าเป็นไงครับเล่าให้ฟังหน่อย
ครับ เพาะต้นกล้าแล้วมันจะเขียวทน
หมายถึงเอามาทำยังไงครับ
คลุกดิน
เอามาคลุกดิน
คลุกดินคลุกดิน
แล้วก็เพาะกล้า
ครับ
แล้วมันงอกขึ้นมาจนเราเห็นการเปลี่ยนแปลง
เห็นเลยครับ
แล้วมันเปรียบเทียบกับอะไรเหมือนเมื่อก่อนนี้ก็เพาะกล้าเหมือนกัน
ก็ เปรียบเทียบต้นที่ไม่ได้ใส่
อ๋อมีไม่ได้ใส่
ครับมีด้วย
โอ้ที่แปลงเพาะยังมีอยู่ไหม
ยังมีครับ
ที่พี่กระพงพูดให้ฟังในความหมายคือเขาเอาปุ๋ยอินทรีย์ตราปลามังกรไปคลุกดิน ใส่ถุง
ครับ
แล้วเพาะกล้า
ใช่
กับดินที่เคยยังไม่รู้จักปุ๋ยอินทรีย์ปลามังกรนี่แหละ
ใช่
แล้วก็เพาะกล้าเหมือนกัน
เพาะกล้าเหมือนกัน
แล้วเป็นไงครับมัน
มันแตกต่างไม่เขียว
ไม่เขียว
ไม่เขียวแล้วใบจะเหลืองโตช้า
เหรอ
ยิ่งดูในถุงเนี่ยดินมันน้อยไง
ธาตุอาหารไม่พอก็ยิ่งช้าเลย
อ่ะใช่ใช่ช้าเลย
อันนี้ชัดเจนเลย
จัด
สภาพแปลงที่เห็นอยู่ตรงนี้เนี่ย
ครับ
มันยังไงครับเกิดความคิดไอเดียยังไงปลูกต้นไม้ต้นนิดเดียวทำไมทำร่องซะใหญ่โตมโหฬารขนาดนี้
เพื่ออนาคตครับ
นี่ไง
พอต้นเราต้องวางให้ใหญ่พุ่มต้องใหญ่ คือเราก็พืชแซมนี้ไว้ก่อน
ก็คือสร้างเม็ดเงินไปก่อน
พอ ใช่พอมะม่วงใหญ่ปุ๊บเราก็จะตัด
เอานี้ออก
พุทราทิ้ง
โอ้โหนี่วางแผนล่วงหน้าได้ขนาดนี้
แล้วก็ 3 ปีขึ้นไปก็มะม่วงก็จะออกลูกพอดี
โอ้โห นี่เลย กลเม็ดเคล็ดที่ไม่ลับเปิดเผยได้ผ่านทางรายการเซียนเกษตรอันนี้เขาเรียกว่าเซียนตัวจริงสิ่งที่เขาทำสัมผัสเองพิสูจน์เองและเห็นเองเลย ครับพี่เอกพงศ์สมมุติวันนี้มีเกษตรกรดูรายการเซียนเกษตรอยู่
ครับ
แล้วเขาอยากจะปลูก อยากจะปรับปรุงอยากจะเปลี่ยนแปลงวิถีชีวิตเขาในการทำการเกษตรด้วยวิถีอินทรีย์เหมือนอย่างพี่เอกพงศ์อย่างเงี้ย
ครับ
มีอะไรอยากบอกกับพี่น้องเราครับ
ก็อยากบอกว่า ถ้าจะปลูกพืชใหม่หรือว่ามีพืชอยู่แล้วก็ตามนะครับ
ครับ
การเตรียมดินคือเราต้องถ่ายพรวนก่อนนะครับแล้วก็ลองก้นหลุมหรือไม่ก็ลองทั้งแปลงเพื่อปลูกถ้าเป็นผักนะ
นี่
ถ้าเป็นอย่างต้นไม้อย่างนี้ก็ลองแค่ก้นหลุม
หลุมที่เราจะปลูก
ครับ
ครับ
แล้วก็ปลูกได้เลยไม่ต้องหมัก ไม่ต้องหมักทิ้ง
อ่าฮะ
ครับ
แล้วหลังจากนั้น กับเรื่องของระบบน้ำ
ใครต้องรดน้ำด้วยตามหลังเลย
ถ้าสามารถรดได้ก็คือเดินรถได้
ได้
ก็ไม่ต้องลงทุนแบบนี้
ใช่
ถ้าพอมีงบสักหน่อยนึง ก็ทำน้ำหยด
น้ำหยด
แพงไหมครับน้ำหยดแบบนี้
ลงทุนไม่เยอะครับน้ำหยดไม่เยอะ
ไม่เยอะเนาะ
ไร่หนึ่งแค่ไม่เกิน 2,000 บาท
2,000 3,000 อยู่แถวนี้
ครับ
ไม่น่าเกินนี้
ไม่น่าเกินนี้
โอ้โหก็ถือว่าเป็นอีกมิติหนึ่งสำหรับพี่น้องเกษตรกรที่อยากจะเปลี่ยนแปลงตัวเองเพราะอดีตที่ผ่านมา
ครับ
เป็นไงครับ
ก็ เรื่องเคมีเยอะครับ ขาดทุนไปเคมี
นะ นี่คือประสบการณ์จากตัวเองเลย
ครับผม
ตอนนั้นเป็นไงครับ
ก็ผลผลิตก็ได้อยู่นะแต่เคมีเอาไปเกินครึ่ง
อ๋อคือต้นทุนมันสูง
ใช่ทั้งปุ๋ยทั้งยาฆ่าแมลง
อ๋อ
นี่เราต้องใช้เยอะกว่า
ครับ
ปลูกฝรั่งเป็นรุ่นหนึ่ง ใช้ปุ๋ยแค่กระสอบเดียวผมก็ตัดได้แล้ว
โอ้
ไร่หนึ่งเนี่ยตัดได้แล้วเป็นตัน
โหสุดยอดเลย
ฝรั่งเป็นตัน
แต่อดีตอะ
ในเดือน
อดีตเหรอฮะ
อดีตก็ได้เป็นตันเหมือนกันแต่ว่าผลผลิตเราได้มาตันเนี่ย เราก็ต้องเป็นค่าใช้จ่ายไป
ทุน อ๋อทุนมันสูงกว่า
เกินครึ่งเกินครึ่ง
เกินอีกเหรอ
เกินครึ่ง
โอ้โหครับก็คิดว่าหลายๆท่านที่อาจจะมีแนวคิดหรือว่าเริ่มต้นกับการที่อยากจะทำการเกษตรแบบอินทรีย์หรือทำเกษตรแบบปลอดสารเพื่อสร้างอาหารปลอดภัยก็ลองติดตามดูครับกับรายการเซียนเกษตรเราจะพาไปพบกับเซียนตัวจริงแบบนี้แล้วฟังเรื่องที่เขามีประสบการณ์ตรงแล้วมาเล่าสู่กันฟังเราถือว่านี่คือสิ่งที่เป็นประโยชน์และไม่ต้องรอเวลาพิสูจน์ทดสอบนานนักตัวท่านเองก็สามารถจะพิสูจน์ได้ หมายเลขโทรศัพท์ที่ขึ้นอยู่ตรงนี้มีประโยชน์อย่างยิ่งนะครับวันนี้อาจจะยังไม่สะดวกโทรจดไว้ก่อนวันไหนมีเวลาท่านโทรศัพท์มาคุยกันและจะรู้ว่านี่คือคุณค่าของการตัดสินใจแบบรวดเร็วแล้วก็กล้าทำกล้าเปลี่ยนเรากล้าเปลี่ยนความคิดชีวิตก็เปลี่ยนทำสิ่งเดิมๆเราก็ได้สิ่งเดิมๆเอาละครับวันนี้กับรายการเซียนเกษตรต้องขอบคุณเซียนตัวจริงอย่างคนที่ชื่อเอกพงศ์สุขีวงศ์เรา ต้องบอกว่าหากท่านมีโอกาสมีเวลาลองดูครับถ้าเผื่อเขาจะแวะเวียนมาเยี่ยมชมบ้างได้ไหม
ได้ครับ
ที่นี่เขาเรียกว่า
บ้านทุ่งพัฒนา
บ้านทุ่งพัฒนา
ครับตำบล
ตำ
รางพิกุล
บลรางพิกุลอำเภอ
กำแพงแสน
กำแพงแสนจังหวัดนครปฐมนี่เองนะครับอยู่ไม่ไกลจากกรุงเทพมหานคร
ติดมอเกษตรเลยครับ
ติดกับมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์กำแพงแสนนครปฐมนี่เองอ่ะก็อยู่ไม่ไกลจากโรงงานปุ๋ยอินทรีย์เกษตรไทยเมื่อแวะมาที่นี่แล้วเชิญไปที่โรงงานปุ๋ยอินทรีย์เกษตรไทยเยี่ยมชมและท่านจะได้เห็นอย่างที่คนชื่อเอกพงศ์ไปเห็นมาแล้วพิสูจน์มาเรียบร้อยแล้วเอาละครับวันนี้รายการเซียนเกษตรต้องขอบคุณอีกครั้งกับการเสียสละเวลาแล้วก็ความคิดดีๆมาพูดคุยนำเอา เรื่องราวต่างๆมาแบ่งปันให้กับพี่น้องเรานะครับในนามของรายการเซียนเกษตรกับลุงชัย มีสินน้ำใจที่จะมามอบให้พี่เอกพงศ์สักนิดหนึ่งนะครับเป็นลูกปลาอินทรี <laughs> เดิมที่ไปทุกมาจากโรงงานนี่ตัวใหญ่เนาะ
ใหญ่ครับ
ตัวใหญ่เลย50 กิโล
อุ้มไม่ไหว
อุ้มไม่ไหววันนี้เอาลูกปลาตัวน้อยเหลือ5 กิโลอุ้มสบายๆ
ครับ อุ้มสบาย
โอเคครับมาอ้าวเจ้าหน้าที่ขอหน่อยมาแววพระเอกรูปหล่อเรานี่อัพ <laughs> นะนี่แหละครับก็เผื่อมีใครเขาอยากจะไปทดสอบทดลองใช้เนาะไอ้
ครับผม
พืชผักสวนครัวรั้วกินได้
ครับ
ก็บอกว่านี่เลย5 กิโลกรัมทดสอบดูขอบพระคุณนะครับขอบคุณครับ
ครับสวัสดีครับ